เทพผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่มนุษย์เฝ้าสการะเพื่อความสมปรารถนาสีเทพสูงรวมที่สุดแห่งพลังสรัทาอันยิ่งใหญ่หลักฐานความรุ่งโรจน์ของาศาสนาและความเชื่อปรากฏอยู่ณที่นี้มานานานับพันปี หลากเทพหลายยุคสลักสถนณสถานสก,การะด้วยสธาแรงกล้าและภูมิปัญญาล้ำเลิศทุกเชิงชังลุ่มแม่น้ำป่าสักจึงเป็นอาณาจักรของสิ่งมหัศจรรย์ข้ามสหัสวรรษ ที่กลายมาเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมและศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าตลอดการของมวลมนุษยชาติเ <contexts festivals> ม e ืองโบราณสีเทพ <karşı> ที่นี่คือเมืองขนาดใหญ่มีการตั้งถิ่นฐานอยู่ต่อเนื่องหลายยุคสมัย ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีชุมชนอยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ยุคเหล็กชัยภูมิที่ตั้งเอื้อให้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของภูมิภาคสะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงและความรุ่งเรืองของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉีงยงใต้สู่ความรุ่งเรืองโดดเด่นสมัยทวาราวดีและอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงอรารยธรรมของโบราณ หลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปรกรรมที่ปรากฏนี้มีรูปแบบผสมผสานศิลปะแบบอินเดียและงานช่างท้องถิ่นจนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวาราวดีสะท้อนคติความเชื่อจากอินเดียทั้งศาสนาฮินดูศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน พื้นที่เกือบ3,000ไร่ของเมืองโบราณสีเทพแบ่งเป็นเมืองไหนกับเมืองนอกเมืองไหนมีพื้นที่1,300ไร่ปรกากฏหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณ1,700ปีพบกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกสุนัขสภาพสมบูรณ์ฝังรวมกับลูกปัดหินอเกตหินคาเนเลียน กำไลสัมฤทิ์และแหวนสัมฤทิ์ภายในเมืองยังมีโบราณสถานสมัยทวาราวดีอายุประมาณ1,400ปีกระจายตัวอยู่มีโบราณสถานที่สำคัญคือเขาคลันในาศาสนาสถานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกด้านหน้าและบันไดขึ้นด้านบนที่แห่ง ยังคงมีลวดลายปูนปั้นประดับอยู่ที่ฐานชิ้นสำคัญคือปูนปั้นรูปคนแคระแบบที่มีหัวเป็นคนสิงช้างหลิงและควายอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากที่พบในแหล่งวัฒนธรรมทวารวดีแหล่งอื่นๆนอกจากนี้ยังมีาศาสนสถานยุคหลังในรูปแบบศิลปะเขมนบาปูลนครวัด อายุประมาณพันปีมาแล้วที่สำคัญได้แก่ปรางสีเทพเป็นศาสนาสถานฮินดูรูปแบบสถาปัตยกรรมขเขมรโบราณฐานปราสาทก่อด้วยศิลาแหลงตัวปราสาทก่อด้วยอิฐปรางสองพี่น้องประกอบด้วยปรางประธานองค์ใหญ่และปรางองค์เล็ก มีทับหลังสลากรูปอุมามเหสวนศิลปะเขมรสมัยบาปูนครวันรอบๆมีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่เล็กอีกกว่า70แห่งเหล่านี้ล้วนเป็นรายละเอียดที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะาทาั้งโลกยังมีเมืองนอกที่สร้างขยายออกมาทางทิศตะวันออกของเมืองไหนพื้นที่ ว่า1,500ไร่มีเนินโบราณสถาน64แห่งสะ้ํำโบราณจำนวนมากบริเวณด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณนี้สำรวจพบโบราณสถานอีก3มกลุ่มได้แก่กลุ่มปรางลือสีกลุ่มเขาคลังสะแก้วและกลุ่มเขาคลันนอกเขาคลันนอก พุทธสถานสมัยทวาราวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทยและมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวาราวดีดังจะเห็นชุดฐานบัวก่อด้วยศิลาแหลกมีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้านที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดียส่วนยอด สันนิษฐานว่าเป็นเจดีทรงระคังมีลานประทักษศิณส,สำหรับประกอบพิธีกรรมมีเจดีขนาดเล็กตั้งอยู่ในแนวแกนทิศท,ทั้งสี่ซึ่งเป็นแนวคิดแบบมวลน,นจักระวาลตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายานแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าและความมั่งคั่งของผู้คนในสมัยนั้น ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการท้าและศาสนาของเมืองสีเทพในอดีตสร,รงผ่านมาสู่ผู้คนในยุคปัจจุบันอีกความมหัศจรรย์ของดินแดนสีเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือเมื่อใครได้มายืนณจุดแกนกลางแล้วหันหน้าไปยังทิศตะวันตกจะมองเห็นเขาธมรัฐภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้นพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์สมัยทวาราวดีสถิตอยู่ในถ้ำแกนเดียวกับปรางสีเทพและปรางสองพี่น้องซึ่งต่างหันหน้าทันทิศตะวันตกตรงมายังเขาธมรัฐ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยบยลของคนสมัยนั้นดินแดนแห่งศรัทธาและอรารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณสีเทพปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ด้วยโบราณสถานวัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยากผ่านการบูรณะ และอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวังเพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าโดดเด่นเป็นเลิศในระดับสากลควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลกให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ